รู้สึกเหมือนกันคือมีความอุ่น แต่ไม่ถึงกับทนไม่ไหว คือทนได้เพลิน แล้วเป็นคนโรคจิตคือ
รายการไม่ถ่ายเหรอ
เนี่ยมาแล้วใช่ไหม คือแบบเวลาเราทำเล็บเหมือนกันจะมีเครื่องกอเล็บมันก็จะสั่นๆเนี่ยเจ๊จะ love มาก
ตรงเราปีใหม่
อืมแป๊บแป๊บมีแป๊บแป๊บ
มันจะเหมือน ตามจุดเนาะมันจะมีเส้นประสาทอยู่ค่ะ
นะ ใช่ก็จะแบบรู้สึกแป๊บแป๊บ อืมเหมือนกันอ่ะเช็คหน้าด้วยแบบ
เป็นไงคะรู้สึกเป็นไงบ้าง
นวด นวดด้วย speed
เจรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
เพลินค่ะดิฉันเป็นซาดิสนะดิฉันชอบ
<laughs>
ไม่พี่องเต้จริงๆเจ๊จะเป็นคนชอบให้แบบเหมือนเรากอฟันเนี่ยเจ๊จะชอบตอนกรอทำเล็บอะคริลิกเจ๊ก็จะชอบตอนเขาเก็บรายละเอียดที่กรอเล็บอ่ะ
อ่าฮะ ฮะ ครับ
เจ๊จะม่วนมากเงี้ย
อือฮึ
เนี่ยเออเพลินแต่มันจะมีช่วงถ้าคุณผู้ชมเป็นคนขี้กลัวนะเจ๊จะบอกว่า ไม่เจ็บเลย มีแค่ตรงช่วงบางช่วงที่เป็นจุดของเส้นประสาทก็จะรู้สึกแป๊บๆเหมือนเอาหนังกระติกมาดีดเนื้อติ๊ดๆอ่ะ
อือฮึ
ดีดแบบเล่นๆอ่ะแตะแตะแตะเพลิน
ฮะ
แล้วมันสั่นดีเหมือนได้นวดหัว นวดหน้า แต่แบบเร็วนิดนึง speed นวดหน้าความเร็วสูง สัมผัสได้ว่ามันถึงกระดูกกับกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมีกล้ามมีเส้นประสาทใช่ใช่
เอามันลงไปลึกเลยใช่ไหมฮะ
แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะมีเส้นประสาทรู้เลย โอ้ยเจ็บ ตรงเนี้ยเจ็บ ตรงเนี้ยเจ็บ เพราะมันรับรู้ได้อืม
ใต้ตานิดหนึ่งเนาะ
ใต้ตาก็จะหนักหน่อยนะ
อื้อหือ
สวยต้องอดทน
นี่เนี่ยนี่ไง
<laughs>
เริ่มรู้สึกเลย